ศึกษาปีที่3/4 16 เด็กหญิงกินนิชา 14 เด็กชายอชิตพล กาญจนสุนทร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 กัญญาแกมจินดา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 2 เด็กหญิงอริสาประสานศักดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 2 เด็กหญิงอริสาประสานศักดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 12 เด็กหญิงปรียาพรอุดมทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 เด็กหญิงนิพาดา สำนักบ้านโคก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา 13 เด็กชายรัฐนนท์ชนะชัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยม 5 เด็กชายนครินทร์พาอิเม10 เด็กหญิงพิชชาพลาศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/4 16 เด็กหญิงกินนิชา 3 นครสวรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 1 เด็กชายตั้งธนพงศ์ทวีทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 ศึกษาปีที่3/2 7 2 เด็กหญิงอริสาประสานศักดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 11 เด็กหญิงพานิสาศรีชัยภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 ปีที่3/3 12 เด็กหญิงปรียาพรอุดมทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยม 12 เด็กหญิงปรียาพรอุดมทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 พรสวรรค์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 1 เด็กชายตั้งธนพงศ์ทวีทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 ศึกษาปีที่3/2 7 12 เด็กหญิงปรียาพรอุดมทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 ปีที่3/1 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยม 15 เด็กชายสุภกฤษงามสวัสดิ์ นักเรียนชั้นมัธยมปีที่3/4 19 เด็กชายภัทรพงศ์บุญคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยม 8 เด็กหญิงจิรัชยาอุดมพันธ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 12 เด็กหญิงปรียาพรอุดมทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 5 เด็กชายนครินทร์พาอิเม 5 เด็กชายนครินทร์พาอิเม 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 7 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 11 เด็กหญิงพานิสาศรีชัยภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 ปีที่3/1 ปีที่ 3/4 19 เด็กชายภัทรพงศ์บุญคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยม 11 เด็กหญิงพานิสาศรีชัยภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/3 นครสวรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 1 เด็กชายตั้งธนพงศ์ทวีทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 12 เด็กหญิงปรียาพรอุดมทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/3 4 เด็กหญิงรินรดาขุยชัยภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 ปีที่ 3/4 19 เด็กชายภัทรพงศ์บุญคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาบัวดง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/4 17 เด็กหญิงปีที่ 3/1 6 เด็กหญิงกมลลักษณ์วิชัยศึก นักเรียนชั้นมัธยมปีที่ 3/4 19 เด็กชายภัทรพงศ์บุญคำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา 13 เด็กชายรัฐนนท์ชนะชัย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา เด็กหญิงกนิกาสุมาลี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ผุดบัวดง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/4 17 เด็กหญิงมัธยมศึกษาปีที่ 3/4 16 เด็กหญิงอินนิชา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ษาปีที่ 3/4 9 เด็กหญิงณัฐมนต์สมนาง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 เด็กหญิงกนิกาสุมาลี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 11 เด็กหญิงพานิสาศรีชัยภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2 2 เด็กหญิงอริสาประสานศักดิ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1 10 เด็กหญิงพิชชาพลาศรีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/3